สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ อันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามให้สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ถามผมเข้ามาว่า อุด อี จี อาร์ ประกันจะขาดไหม อุด อี จี อาร์ ไฟรูปเครื่องยนต์จะโชว์ไหม อุด อี จี อาร์ ต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ ไหม อันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม สาม ข้อนี้ครับ ให้แบบละเอียดไปเลยครับ การอุด อี จี อาร์ นี่ครับ ผมอุด อี จี อาร์ นะครับ ก็คือใช้แผ่นบางนะครับ อุดตรงนี้แล้วก็อุดตรงตูดมอเตอร์นะครับ ตัว G จะวนเข้าท่อร่วม ไอ ดี ก็คือการอุด อี จี อาร์ เราประกันมันจะขาดแน่นอนครับ แต่มันจะขาดเฉพาะจุดที่เราทำ เราอุดตัวนี้ตัวนี้นะครับ อุด อี จี อาร์ ไปประกันมันจะขาดแค่มอเตอร์ อี จี อาร์ นี่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้มันจะขาดแค่นี้ไม่ได้ขาดทั้งเครื่องนะครับ บางคนคิดว่าขาดทั้งเครื่องไม่ใช่ครับ จะขาดแค่มอเตอร์ อี จี อาร์ ซึ่งถามผมมอเตอร์ อี จี อาร์ มีโอกาสพังไหม ที่ผมทำมานี่ก็ทำมาเยอะครับ ยังไม่เจอเคสที่ว่าอุดแล้วมอเตอร์ อี จี อาร์ พัง เจอแต่เคสที่ว่าไม่ได้อุดแล้วมอเตอร์ อี จี อาร์ พังครับ ก็แกะออกมาดูครับ ก็แกะออกมาดูก็ตัวด้านในครับมันเป็นคราบเขม่าตันเยอะมากครับ เวลามอเตอร์มันเปิดปิดเปิดปิดแล้วมันเปิดไม่สุด เปิดไม่ปิดไม่สนิทครับในการเปิดปิดมันแบบไม่คล่องตัวครับ เพราะเขม่ามันเข้าไปเยอะเกินทำให้มอเตอร์มันพังครับ อันนั้นก็ได้อุด อี จี อาร์ ให้แกแล้วก็ให้พี่แกไป remap ปิด remap ปิดมันก็แค่พันหนึ่งเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ถ้ามอเตอร์ตัวใหม่เบิกศูนย์เจ็ดพันนะครับ แพงนะครับ ก็ remap ปิดแค่พันเดียวครับ อุด อี จี อาร์ ประกันขาดแน่นอนครับ แต่ขาดเฉพาะจุดที่ทำนะครับ ย้ำนะครับว่าขาดเฉพาะจุดที่เราทำเราอุด อี จี อาร์ ประกันก็จะขาดแค่เฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ผมอุดมายังไม่เคยเจอมอเตอร์ อี อาร์ พังเลยครับ เจอแต่รถที่ไม่ได้อุดแล้วมอเตอร์ อี จี อาร์ พังครับ อันนี้ก็ไปทบทวนแล้วก็ไปลองศึกษาดูกันครับ ต่อไปเป็นคำถามที่สองนะครับ อุด อี จี อาร์ แล้วไฟรูปเครื่องจะโชว์ไหม อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาขอไล่ตัว Isuzu ก่อนนะครับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Isuzu สองจุดห้า อุดได้เลยนะครับ ไฟไม่โชว์ ไม่ต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ ช่วยครับ นี่ครับ อุดได้เลยนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า ตัวเครื่องเก่าอะครับ แล้วก็แต่ตัว สามจุดศูนย์ นี้ต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ ช่วยนะครับ เพื่อไปหลอกค่า เนี่ยครับสำหรับ Isuzu นะครับ ก็ต่อไปขอเป็นตัว Toyota นะครับ Toyota ถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า อุดได้เลยนะครับ ของ Toyota ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ลงไปอุดได้ครับ ไฟไม่โชว์นะครับ แต่ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ ไฟจะโชว์ครับ ต้องใช้สาย แอร์โฟร์ ช่วยนะครับ ต่อไปเป็นของ Mitsubishi Triton นะครับ Triton ก็อุดได้ครับ ไม่มีโชว์นะครับ ทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสี่ อะไรก็อุดได้ครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ ไปผมจะมาตอบคำถามข้อที่สามนะครับ ว่ามันจำเป็นไหมครับ ที่ต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ สำหรับผมนะครับ สาย แอร์ โฟร์ ไม่ได้ช่วยให้มอเตอร์ อี จี อาร์ หยุดทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ำนะครับ สาย แอร์ โฟร์ ไม่ได้ช่วยให้มอเตอร์ อี จี อาร์ หยุดทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเจอแล้วครับเคสหนึ่งที่พี่แกออกรถมาแล้วใช้สาย แอร์ โฟร์ ที่คิดว่าจะช่วยหยุดทำงานมอเตอร์ อี จี อาร์ แล้วก็แกก็ติดต่อกับผมมาให้ผมไปทำการถอดลงถอดล้างให้ก็พบว่าไม่ได้ช่วยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตันเหมือนเดิมครับ นี่ครับก็เป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงครับ ที่เอามาฝากกัน ก็สาย แอร์ โฟร์ ก็ไม่ได้ช่วยให้มอเตอร์หยุดทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่จะใช้สาย แอร์ โฟร์ ก็ต่อเมื่อเราจะใช้แค่หลอกค่านะครับ หลอกค่าให้ตัวรูปเครื่องมันไม่โชว์ครับ เราจะใช้แค่ในการหลอกค่าไม่ให้มันรูปเครื่องมันโชว์ครับ ในการอุด อี จี อาร์ ก็จะมีพวก Isuzu เครื่อง สามจุดศูนย์ Toyota สองพันยี่สิบ ขึ้นนะครับ ที่ต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ ช่วยเพื่อหลอกค่าไม่ให้มันโชว์รูปเครื่องยนต์นะครับ แล้วจำเป็นไหมที่จะต้องใช้สาย แอร์ โฟร์ ร่วมกับตัวอุด อี จี อาร์ ไปด้วย สำหรับผมนะครับ ผมมองอันนี้ในความคิดของผมนะครับ ผมมองว่าไม่จำเป็นครับ คืออุดแบบผมก็คือจะไม่ใช้สาย แอร์ โฟร์ ช่วยเด็ดขาด คือผมจะปล่อยให้ระบบการทำงานของเขาทำงานแบบเดิมทุกอย่าง ตัวมอเตอร์ก็จะเปิดปิดตามสเต็ปเดิมทุกอย่าง เราจะไปยุ่งกับเขาเด็ดขาดนะครับ เราจะใช้เราก็ใช้แค่แผ่นอุดนี่ครับ ก็คือแผ่นอุดไม่ให้ไอเสียมันเอาเข้า แต่ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นกระเดื่องเปิดเปิดปิด เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูอีกทีแล้วกัน ตัวมอเตอร์เนี่ย ผมจะปล่อยให้มันทำงานโดยอิสระของมัน คือทำงานตามระบบเดิมของมัน ทุกอย่างครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน อันนี้ก็เป็นความคิดของผมนะครับ แต่สำหรับใครก็อยากจะใช้สาย แอร์ โฟ แอร์ โฟร์ ช่วย อันนี้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ผมคิดว่าผมก็ต้องทำคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาให้ทุกคนได้รู้ครับ ซึ่งที่ผมพูดผมก็เจอจากประสบการณ์ของผมจริงๆ ถึงเรากล้าพูดให้ฟังครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมโดม Automation Service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ